เพื่อนๆคนไหนมีปัญหาปิดประตูและเสียงดังแบบนี้บ้างครับ มีวิธีการแก้ปัญหาแบบง่ายๆทำได้ด้วยตัวเอง แล้วก็สำคัญที่สุดครับไม่แพงด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวไปดูกัน จริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปัญหาปิดประตูและเสียงดังอะครับสำหรับคนบ้านเราก็คงอยู่กันจนคุ้นเคยแล้วนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วครับมันสามารถจะแก้ปัญหาได้ง่ายๆ ถ้าเราไปดูอะครับเสียงมันก็จะเกิดขึ้นจากการที่ตัวประตูใช่ไหมครับมันไปกระทบกับตัววงกบโดยตรงอะนะครับซึ่งแน่นอนครับมันด้วยความที่มันเป็นวัสดุที่แข็งทั้งคู่นะครับเพราะฉะนั้นพอเวลามันปิดมาชนกันมันก็มีเสียงดังเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งปกติแล้วครับถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับเขาจะมีตัวคิ้วยางอะนะครับกันเอาไว้ครับเพื่อไม่ให้ตัวประตูกับวงกบเนี่ยกระทบกันโดยตรง แต่ว่าตัวคิ้วยางตัวนี้บ้านเราจริงๆไม่ได้มีการใช้กันนะครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่วิก็เลยนำเข้าเป็นตัวคิ้วยางกันกระแทกตัวนี้นะครับก็นำเข้ามาไปเลือกวัสดุอย่างดีมานะครับแล้วก็เราก็สามารถจะซื้อไปนะครับแล้วก็สามารถจะติดใช้งานได้เองเลยนะครับลักษณะมันจะเป็นแถบยางแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะมีเทปสองหน้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งความยาวมันอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับก็จะพอดีกับตัวประตู หนึ่ง บานพอดีนะครับซึ่งเวลาเราซื้อไปแล้วครับเราก็ทำความสะอาดตัววงกบนะครับที่เราจะติดตัวคิ้วยางไปครับอย่าให้มันมีฝุ่นมีอะไรนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ตัวคิ้วยางเนี่ยครับติดเข้าไปได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจะไปคลิกซื้อใน showcase ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับอันนี้ของพี่เองนะครับ